ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรมในครั้งนี้ อาตมาก็ยังคงกระทำไปโดยความหวังว่า ศีลธรรมจะกลับมา โดยมีปรมัตถธรรมเป็นรากฐาน ซึ่งเข้าใจว่าเป็นที่เข้าใจ กันดีอยู่แล้วว่าหมายความว่าอะไร ศีลธรรมเป็นตัวบทบัญญัติ ปรมัตถธรรมเป็นเหตุผล ของบทบัญญัติที่บัญญัติออกไป ถ้ามีเหตุผลดีเป็นที่พอใจ คนเขาก็รับเอาระบบศีลธรรมนั้นๆได้โดยง่าย เราจึงมีหลักเกณฑ์ที่ว่าปรมัตถธรรมจะกลับมาเป็นรากฐานของศีลธรรม เหมือนอย่างสมัยโบราณ ประชาชนมีความรู้เรื่องปรมัตถธรรมเป็นรากฐาน ศีลธรรมจึง มั่นคงเป็นที่น่าพอใจ การบรรยายในครั้งก่อนกล่าวโดยหัวข้อว่า ทุกสิ่งที่เรียกกันว่าความอุบาท ล้วนเกิดมาจากความไร้ศีลธรรม ครั้งนี้ว่า เรามีสิ่งชักนำให้ศาสนา คุ้มครองชาติ ถ้ามองดูแล้วจะเห็นได้ว่าเรารอดรุ่งเรือง กันมาได้ ก็เพราะมีศาสนาคุ้มครองชาติ ทุกประเทศในโลกจะต้องมี ศาสนาคุ้มครองชาติ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาชนิดที่มีพระเจ้า เป็นบุคคลหรือมีพระเจ้าเป็นกฎของธรรมชาติ ก็ล้วนแต่สามารถทำให้ประชาชนมีศีลธรรม ดังนั้นโลกเราจึงมีศีลธรรม พอคุ้มครองได้ ในประเทศไทยเราถือกันว่าเรามีสถาบันสามสถาบัน คือสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ทำหน้าที่สัมพันธ์กัน จนทำให้เรามองเห็นภาพ เปรียบ ได้ว่า ชาตินี้หรือประเทศชาตินี้คือร่างกาย ศาสนาคือจิตใจ พระมหากษัตริย์คือระบบประสาท ที่ทำให้เกิดความสัมพันธ์อย่างแน่นแฟ้นระหว่างกาย กับจิตใจ ประชาชนเรา พิทักษ์ สถาบันทั้งสามนี้ อย่างทนุถนอม เป็นหลัก แห่งชีวิต เรารอดอยู่ได้ตลอดเวลา ที่ยังมี สถาบันทั้งสามนี้อย่างมั่นคง ที่นี้ก็จะได้พูดถึงสิ่งที่เรียกว่าสถาบันนั้น โดยเฉพาะกันบ้างว่าได้แก่อะไร สิ่งที่เรียกว่าสถาบันสถาบันนั้นคืออะไรกันแน่ เราจะรักษาไว้ได้อย่างไร สิ่งที่เรียกว่าสถาบันสถาบันนั่น คือสิ่งที่ตั้งอยู่อย่างแน่นแฟ้นมั่นคง ในหัวใจของคน ขอให้มองดูสิ่งที่เรียกว่าสถาบันกันใหม่ ว่าไม่ใช่วัตถุ ไม่ใช่สถานที่ ไม่ใช่บุคคล ตามที่มักจะพูดกันเข้าใจกัน เหมือนเด็กๆ เขาก็จะคิดว่าชาตินั่น อยู่ที่ธงชาติหรือเพลงชาติ แต่ที่จริง สิ่งที่เรียกว่าสถาบันนั้น อยู่ที่ ความรู้สึกของจิต ต่อ คุณค่าของสิ่งนั้นๆ เป็นที่พอใจแล้วฝังอยู่ในส่วนลึก ของจิต สถาบันชาติจึงได้แก่ความรู้สึก ต่อชาติในชาติ เป็นความรู้สึกที่ฝังลงอยู่ในส่วนลึก ของจิตใจ ไม่ใช่ตัววัตถุไม่ใช่ตัว สถานที่ หรือแม้แต่บุคคล สถาบันศาสนา ก็คือ ความประทับใจในศาสนาของคนที่ฝังแน่นอยู่ในใจของบุคคล สถาบันพระมหากษัตริย์ก็คือความสวามิภักดิ์ต่อพระมหากษัตริย์ ที่ฝังแน่นอยู่ในจิตใจ ของ ประชาชน ที่ตั้งของสถาบันนั้นไม่ใช่แผ่นดิน ที่ตั้งของสถาบัน นั้นคือจิตใจ จิตใจของประชาชน สถาบันนั่นคือ สิ่งที่ตั้งอยู่ในจิตใจ ของ ประชาชน หรือของคนที่มีความรู้สึก ได้แก่คุณค่าที่ฝังอยู่ในจิตใจ ของคนเรา ดูกันละเอียดสักหน่อยเช่นว่าสถาบันชาติ สถาบันชาติ ตามปกติ ก็หมายถึงชาติ แต่คำว่าชาติ มีความหมายหลายความหมายจนไม่รู้ว่าจะเอาอะไรกันแน่ก็ได้ เชื้อชาติ nativity เชื้อชาติ nativity นั่นมันก็คือเชื้อชาติก็เป็นชาติ สัญชาติ nationality นั่นก็เป็นชาติ แม้ที่สุดแต่ประเทศชาติหรือ nation นี่มันก็ชาติและจะเอาชาติที่ตรงไหน กันแน่ มันก็ ถ้าเอาตามตัวหนังสือหรือคำพูดเหล่านี้มันก็อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก คือนอกจิตใจของคน แต่ชาติที่จะเป็นตัวสถาบัน แท้จริง นั่นหมายถึงความรู้สึก ในคุณค่าของชาติ ความรู้สึกนั้นปักแน่นลงไปฝังแน่นลงไปประดิษฐานอยู่อย่างมั่นคง ในส่วนลึกของจิต ตามความหมายของคำว่าสถาบันสถาบัน ซึ่งแปลว่าตั้งอยู่อย่างมั่นคง ลองคิดดูว่าตั้งอยู่อย่างมั่นคงนี่จะตั้งอยู่ที่ไหนดี ตั้งอยู่ตามพื้นดินดี หรือว่าจะตั้งอยู่ในส่วนลึกของหัวใจ ของสิ่งที่มีความรู้สึก ดี เด็กๆสนใจชาติที่ธงชาติและเพลงชาติ ตา มองเห็นธงชาติ ปากก็ร้องเพลงชาติ นี่จะถือเอาสถาบันชาติที่ตรงไหน ถ้าไม่ถือเอาที่ความรู้สึกส่วนลึก ของจิตใจ มีธงชาติหรือเพลงชาติเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องชี้ชวน ให้ฝังให้เกิดความรู้สึกที่ฝังแน่นลงไปในจิตใจ เราควรจะบอกลูกเด็กๆของเรา ให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าชาติ สถาบันชาติ ให้ลึกซึ้งถึงที่สุด จนเกิดความมั่นคงได้ดังที่กล่าวแล้ว คำว่ารักชาติรักชาติรักชาตินี่ คือการทำให้ชาติ ตั้งมั่น เจริญรุ่งเรือง จึงจะเรียกว่ารักชาติ มันก็ทำด้วยกำลังใจ ที่มีอยู่ทั้งหมดในหัวใจ แต่แม้จะกระทำอย่างไรก็ยังไม่ถึงกับเป็นการหลงชาติ ถ้าเกินไปก็เป็นการหลงชาติแทนที่จะรักชาติอาจจะสร้างปัญหาขึ้นมาได้มากมาย เนื่องด้วยการหลงชาติ ที่นี้คำว่าขายชาติขายชาติ นั่นก็คือการเชือดคอตนเองของผู้ขายนั่นเอง มันเป็นสิ่งที่ ใครๆก็สั่นหัว แต่แล้วคำว่าชาติ มีความหมายหลายความหมายดังที่กล่าวแล้ว การที่จะรักชาติมันก็ทำจากจิตใจด้วยจิตใจ คำว่าขายชาติมันก็ทำโดยจิตใจ ด้วยความรู้สึกในจิตใจ แล้วจึงค่อยกระทำออกมา ทางภายนอกทางกายทางวาจาก็แล้วแต่กรณี นี่คือคำว่าชาติ ที่จะต้องพิจารณาให้เห็นอย่างแจ่มแจ้งว่า ตั้งอยู่เป็นสถาบันอันหนึ่งนั้นเป็นอย่างไรกัน ทีนี้ก็มาถึงคำว่าศาสนา ศาสนาตามธรรมดาในภาษาพูดจา กันก็หมายถึงกิจกรรมทางศาสนาที่วัดวาอาราม มีโบสถ์วิหารมีต้นโพ มีอะไรที่เรียกว่าเป็นที่ สังเกต และก็เป็นที่สนใจและก็เป็นที่ยึดหน่วง นี่ก็เรียกว่าศาสนาโดยรูปแบบในภายนอก ส่วนที่จะเป็นสถาบันศาสนานั้น มันลึกไปกว่านั้น คือความศรัทธาจงรักแน่นหนา ต่อศาสนาที่ฝังอยู่ในจิต สถาบันศาสนานั่นอยู่ในหัวใจของคน แม้ว่าตัวศาสนา จะอยู่ที่พื้นดิน ภายนอก ตามที่ทั่วๆไป แต่ขอให้มองเห็นว่าตัวสถาบัน ความตั้งอยู่อย่างมั่นคง ของสิ่งที่เรียกว่าศาสนานั้น ตั้งอยู่ในส่วนลึกของจิตใจ ที่เราเรียกกันว่าศรัทธาหรือความภักดี แล้วแต่จะมี กันในลักษณะอย่างไร ถ้าฝังแน่นลงไปในจิตใจเมื่อใดก็เรียกว่าสถาบันของศาสนาตั้งอยู่แล้ว สถาบันศาสนา ช่วยให้คนในชาติ ดำเนินชีวิตไปอย่างถูกต้อง รู้จักสิ่ง ทั้งปวงอย่างถูกต้อง โดยเฉพาะ อย่างยิ่งก็สิ่งที่เรียกกันว่าประโยชน์ประโยชน์ประโยชน์ ประโยชน์นั่นแหละระวังให้ดี ประโยชน์นี่ ทำให้เรารักสามัคคีกันก็ได้เพราะเห็นแก่ประโยชน์ แต่ประโยชน์นั้นทำให้แตกสามัคคีกันอย่างแหลกลานก็ได้เพราะเห็นแก่ประโยชน์ ถ้าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเช่นของชาติเป็นต้นเราก็สามัคคีกัน ถ้าเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัว เราก็แตกกัน แล้วคนโดยมากเห็นแก่ประโยชน์อะไร ก็ให้พิจารณาดูให้จงดี ถ้าเรามีหลักศาสนาเป็นเครื่องยึดถือแล้ว การยึดถือเอาประโยชน์นั้นจะเป็นความถูกต้องเป็นไปเพื่อความปลอดภัย เจริญรุ่งเรืองได้จริง เราได้อาศัยศาสนาเป็นเครื่องชี้แนะประโยชน์ที่แท้จริง เราจึงประพฤติอย่างถูกต้องและรอดกันมาได้การศึกษาในโลกโดยทั่วๆไปนี่ ปราศจากหลักศาสนา เป็นการศึกษาที่วางรากฐานแห่งความเห็นแก่ตัว ยิ่งเรียนยิ่งรู้จักหนทางที่จะกอบโกยประโยชน์ของตัวยิ่งเห็นแก่ตัว เพราะว่าไม่เจือด้วยศาสนา ไม่เชื่อในหลักเกณฑ์ทางศาสนา <coughs> บางประเทศถือว่า ศาสนาเป็นเรื่องบุคคล เป็นของบุคคลไปหาเอาเอง ไม่นำมาใส่ไว้ในหลักการศึกษาส่วนรวมของชาติ อย่างนี้มันก็เรียกว่า สร้างรากฐาน ของความเห็นแก่ตัวไปตั้งแต่เป็นเด็กเล็กๆในโรงเรียน ศาสนา ทุกศาสนามีหลักเกณฑ์ในข้อแรกพื้นฐาน ก็คือรักผู้อื่นรักผู้อื่นรักผู้อื่น <coughs> จะเป็นคนในครอบครัวหรือคนนอกครอบครัว เป็นเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมประเทศชาติเพื่อนร่วมโลก ต้องรักผู้อื่น เพราะว่าเมื่อรักผู้อื่นปัญหามันก็หมด <coughs> ไม่มีการฆ่าไม่มีการขโมยไม่มีการล่วงละเมิดในกามไม่มีการโกหกหลอกลวง ไม่ดื่มน้ำเมาให้ใครรำคาญอย่างนี้ <coughs> มีความรักผู้อื่น อย่างเดียวศีลก็ครบหมดทั้งห้าข้อ โลกก็มีสันติภาพได้เพราะความรักผู้อื่นเป็นตัวศาสนา ฝังแน่นอยู่ในจิตใจของประชาชน ทีนี้ก็มาถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ คำว่าพระมหากษัตริย์ ตามธรรมดาเราหมายถึงพระองค์ท่าน รวมทั้งพระราชวงศ์เป็นสถาบัน แต่ที่จะเป็นตัวสถาบันอันแท้จริงนั้น คือความสวามิภักดิ์ที่ฝังแน่นอยู่ในหัวใจของคน สถาบันของพระมหากษัตริย์ต้องตั้งอยู่ในหัวใจของบุคคล ที่รวมกันเป็นประเทศชาติ ความรู้สึก ชนิดนี้มั่นคงเท่าไร สถาบันพระมหากษัตริย์ก็มั่นคง เท่านั้น เราถือกันว่าพระมหากษัตริย์เป็นองค์ เอกอัครอุปถัมภก คือพิทักษ์ศาสนาไว้คุ้มครองชาติ เป็นผู้นำประชาชน ในการทำให้ศาสนา สัมพันธ์กันกับชาติ <coughs> อย่างแน่นแฟ้น เมื่อรวมกันทั้งสามสถาบันคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้ว ก็จะเกิดภาพพจน์ขึ้นมาในจิตใจ ดังที่กล่าวข้างต้นว่าประเทศชาตินี่เหมือนร่างกาย ศาสนานั้นเหมือนจิตใจ พระมหากษัตริย์นั้นเป็นระบบประสาทสัมพันธ์ ระหว่างร่างกายกับจิตใจ นั่นแหละคือชีวิต ถ้าขาดความสัมพันธ์ ในลักษณะนี้แล้วมันก็คือความตาย เพราะว่าเราถือว่ามีสามสถาบัน เช่นนี้ รวมกันอยู่ เราจึงมีธงไตรรงค์คือธงสามสี เด็กๆก็อธิบายได้ว่าสีไหนหมายถึงสถาบันอะไรเป็นที่รู้กันดี เรามีสามสถาบันเรามีธงสามสี มันเป็นธงประจำชาติ ต่อมามีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ซึ่งเราก็รู้กันดีแล้วว่าหมายถึงอะไร เราเกิดมีสถาบันที่สี่หรือสิ่งที่สี่ คือรัฐธรรมนูญเพิ่มเข้ามา เป็นหลักดำเนินกิจกรรมของสถาบันทั้งสามที่เคยมีมาแต่ก่อน โดยเฉพาะมีระบบว่าพระมหากษัตริย์ ภายใต้รัฐธรรมนูญ ข้อนี้จะต้องพิจารณาดูว่าจะกระทบกระเทือนต่อการที่ สถาบันกษัตริย์จะทำหน้าที่สัมพันธ์ ชาติกับศาสนาหรือหาไม่ รัฐธรรมนูญ แน่นแฟ้นถึงกับเป็นสถาบันแล้วหรือยัง ถ้ารัฐธรรมนูญเป็นสถาบัน แล้วทำไมจึงมีการแก้ไขแล้วแก้ไขเล่ากันจนนับครั้งไม่ถ้วน นี่เรามีสถาบันที่สี่คือรัฐธรรมนูญนี้อย่างมั่นคง เหมือนสถาบันทั้งสาม ที่เคยมีมาแล้วอย่างมั่นคงนั่นหรือไม่ เป็นที่น่าสะดุดใจว่าหลักหกประการเสาหกต้น ของคณะราษฎรที่เป็นรากฐานของรัฐธรรมนูญ นั่นในเสาทั้งหกนั้น ไม่มีหลักศีลธรรมหรือหลักศาสนา ใครๆก็จะฝากไว้ในการศึกษา ไปพูดถึงเรื่องภราดรภาพเสรีภาพเศรษฐกิจอะไรกันยุ่งไปหมด จนลืม สิ่งที่เรียกว่าศีลธรรมหรือศาสนา นี่แสดงว่านักการเมืองไม่ให้ความสำคัญแก่ศาสนา อย่างถูกต้องหรือเพียงพอเป็นที่น่าวิตก ควรจะให้ความสำคัญแก่รัฐธรรมนูญ เป็นสถาบันเต็มที่เป็นสถาบันที่สี่ และควรจะมี ธงจตุรงค์แทนธงไตรรงค์กันหรือยัง ธงสามสีกับธงสี่สี มีความหมายไม่เหมือนกันจะต้องพิจารณาดูให้ดีว่าเรามีสถาบันสี่มีธงสี่สี กันได้หรือยัง จะมีอะไรก็ตามเถิด <coughs> ขอแต่ให้พระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญนั้น ยังคงสามารถทำหน้าที่ของพระองค์ ในการชักนำศาสนามาคุ้มครองชาติ ยังคงเป็นองค์อุปถัมภ์สมบูรณ์แบบอย่างแต่ก่อนมานี่ เราจะต้องมี ธรรมะในพระพุทธศาสนาอยู่คู่ชาติ อย่างพัฒนาสถาพร เพราะเหตุผลดังนี้เราจึงต้องมี ธรรมะในพระพุทธศาสนามาเป็น เครื่องชักนำชาติ ให้ชาติตั้งอยู่อย่างพัฒนาสถาพร แล้วประเทศไทย จักมีพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องอุ้มชู อยู่ต่อไปอีกเป็นพันพันปี หรือ สุดแท้แต่ว่าจะ ยืนนานได้เท่าไร จะเป็นเช่นนี้ได้ ก็เพราะว่าเรา มีสิ่งที่ชักนำศาสนา ให้คุ้มครองชาติ นั่นเอง ไม่ว่าเราจะมีระบบการเมืองอย่างไร ไม่ว่าเราจะปรับปรุงระบบการเมืองให้ทันสมัยอย่างไร จนหายใจเป็นเศรษฐกิจ หรืออะไรแล้วก็ตาม ก็ขอยังคงความสำคัญอยู่ในข้อที่ว่า มีศาสนาเป็นเครื่องคุ้มครองชาติ มีสถาบันกี่สถาบันก็ตามแต่ให้สำเร็จผล เป็นการมีศาสนา เป็นเครื่อง คุ้มครองชาตินั่นเอง ขอให้เราทั้งหลายสำนึกในข้อที่ว่าเราจะต้องมี สิ่ง ที่ชักนำ ให้ศาสนาคุ้มครองชาติ เราจะต้อง มีระบบการปกครองประเทศชาติ ที่จะเรียกว่ารัฐธรรมนูญหรือจะเรียกว่าอะไรก็ตาม ที่มีลักษณะเป็นการเปิดโอกาสหรือส่งเสริม ให้เรามีศาสนา เป็นเครื่อง คุ้มครองชาติ เราจะต้องนึกถึง สิ่งนี้ ในฐานะเป็นหนทางแห่งความรอด ขอพิจารณาดูเถิดว่าปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมา จาก สภาพที่ร้ายศีลธรรม สภาพเลวร้าย ซึ่งเป็นคำหยาบคาย ไม่น่าจะเอามาพูดถึง แต่ก็ต้องเอามาพูดถึงคือสภาพที่เรียกกันว่าความอุบาท ในบาลีเรียกว่าอุปัทวะในภาษาไทยเรียกว่าความอุบาทนี่ล้วนแต่มาจากสภาพที่ปราศจากศีลธรรม ถ้ายังคงมีศีลธรรมอยู่แล้วสภาพอย่างนี้เกิดขึ้นไม่ได้ เราพิจารณาดูข้อเท็จจริง อันนี้กันให้ดีๆ ก็จะยิ่งเห็นความสำคัญของสิ่งที่เรียกว่า ศีลธรรมหรือพระศาสนา จะพอใจในพระศาสนา จนมีพระศาสนา ตั้งมั่นลงไปในหัวใจของเรา ที่ประกอบกันขึ้นเป็นประเทศชาติ ก็เป็นประเทศชาติที่มีหัวใจเป็นพระศาสนา มีพระมหากษัตริย์เป็นเครื่องชักโยง ชักจูง สัมพันธ์ สิ่งเหล่านี้ให้ยังคงมี กันอยู่อย่างแน่นแฟ้น โดยมี รัฐธรรมนูญ เป็นหลักสำหรับระบบงานอันนี้ ว่าที่แท้ หลัก รัฐธรรมนูญ ก็คือส่วนหนึ่ง ของพระศาสนา หรือหลักเกณฑ์อุดมคติ ที่จะทำให้มีศีลธรรม นั่นเอง แต่เมื่อเราพูดถึงศาสนา ก็ไม่มีใครให้ความหมาย ไกลออกไปถึงรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญ ก็กลายเป็นเพียงวัตถุ ที่วางอยู่เหนือพานแว่นฟ้า ไม่มาอยู่ในหัวใจของบุคคลอย่างแน่นแฟ้น รัฐธรรมนูญจึงถูกแก้แล้วแก้เล่า และจะแก้กันอีกต่อไปสักเท่าไรก็ยังไม่มีใครทราบ ขอให้ยุติ เป็นสถาบัน ที่มั่นคง อย่างเดียวกับสถาบันชาติสถาบันศาสนาสถาบันพระ มหากษัตริย์ แล้วเราชาวไทยก็จะมี ความเป็นไทย ที่ยั่งยืนมั่นคง เป็นอนันตกาลเป็นนิรันดรได้โดย ความหมายของคำว่าไทยไทยไทย คือความเป็นอิสระ เป็นอิสระ ในภายในคือเป็นอิสระจากกิเลส ไม่มีกิเลสย่ำยีหัวใจ และมีความเป็นอิสระจากภายนอก มีเอกราชเสรีภาพที่สมบูรณ์ แล้วจะเอาอะไรกันอีก หวังว่าพวกเราทั้งหลายจะมีความเข้าใจ อย่างเพียงพอในการที่จะมี สิ่งซึ่งชักนำศาสนาให้คุ้มครองชาติ ปฏิบัติโดยหลักการอันนี้อย่างถูกต้องแล้ว เป็นผู้มีความผาสุกสวัสดี อยู่ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ